อ่าแล้วคุณมองปรากฏการณ์นี้ยังไงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อไทยยังไม่มาหรอกเพราะ พรรคภูมิใจไทยเขายังมีบทบาทสำคัญเขาเงียบๆไม่ต้องมาเอิกกระเริกเล่นใหญ่แบบสองพรรคอ่าอบจคราวนี้พรรคที่เล่นใหญ่สองพรรคคือพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยถูกไหม
ครับ
ภูมิใจไทยเขาไม่ต้องเล่นใหญ่เขามาเต็มเลย
ไม่เล่นใหญ่แต่อาจจะเล่นเยอะก็ได้ ใครผมก็ไม่ทราบ
อืม
ถูกไหมครับ มันถึงทำให้ผมสรุปว่า
อืม
ภาพใหญ่ในทางการเมืองเนี่ย
อืม
สำหรับผมก็คือการเลือกตั้งปี เจ็ดสิบมันจะไม่มีพรรคใดพรรคหนึ่งชนะขาดลอยเด็ดขาด
อืม อืม
มันจะไม่มีพรรคใดพรรคหนึ่งได้เกินครึ่งเพราะแบบนี้แหละ
คุณยังยืนยันเรื่องสามก๊ก
ถ้ามอง ใช่ครับมันเป็นแบบนี้จริงๆ
อ่าคุณได้ยินบางคนใช่ไหมที่เขาบอกว่าไร้สาระสามก๊กอ่ะ
ก็สุดแท้แต่แต่ว่าผมว่าภาพที่ผมอธิบาย
อืม อืม
จับรูปธรรมแล้วมันเข้าใจง่าย
อืม
คือผมไม่ได้บอกว่าก๊กไหนเล่าปี่โจโฉซุนกวน
อืม
จะไปเอาวรรณกรรมสามก๊กมาครอบไปเสียทีเดียวไม่ใช่ผมพูดเพียงให้เห็นว่ามันมีกลุ่มพลัง
อืมอืม
กี่กลุ่ม
ไม่มีก๊กใดก๊กหนึ่งจะชนะเด็ดขาด
ใช่ครับ รูปธรรมมันสะท้อนแบบนี้สำหรับ
แม้แต่เพื่อไทยไหม
เพื่อไทยก็เช่นเดียวกัน
อืม
ถ้าจะบอกว่าเพื่อไทยมั่นใจเกินครึ่งสำหรับปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ผมว่าเราพูดแรงไป แต่ถ้า
ไม่กล้าแล้ว
เราไม่อยากจะพูดแบบนั้น
เลือกตั้งครั้งต่อไปไม่บอกเพื่อไทยแลนด์สไลด์ไม่กล้าแล้ว
เราไม่อยากพูดแบบนั้นเพราะเรายืนอยู่กับโลกของความเป็นจริงครั้งก่อนที่เราประกาศว่าแลนด์สไลด์เพราะเราเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้
อืม อืม อืม
เราเคยเกินครึ่งมาแล้วตั้งแต่ยุคนายกทักษิณนายกยิ่งลักษณ์
ใช่
แล้วก็กระแสต้องการความเปลี่ยนแปลงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์สูงเวลานั้น
อืมอืม
นายกอุ๊งอิ๊งเปิดตัวในฐานะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก็เป็นกระแสสูง
เอาแรงอ่ะตอนนั้นเปิดอืม
ดังนั้นสิ่งที่ประกาศเป้าหมายแลนด์สไลด์ณวันนั้น
อืม
ก็ยืนอยู่บนฐานความจริง
อืม
คราวนี้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นายกทักษิณพูดถึงตัวเลข สองร้อย ผมก็อยากไปให้ถึงแต่ต้องทำงานหนักกันอย่างมากและทำกันตั้งแต่วันนี้ กลับมาที่ภาพใหญ่ที่เรากำลังสนทนา
อ่ะคือเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปภาพใหญ่
ครับ
คุณทักษิณเองก็ยังไม่กล้าประกาศว่าเกินครึ่ง
ก็ท่านประกาศว่าน่าจะแตะได้ที่ สองร้อย แต้ม
สองร้อยต้นๆอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ บวกลบ
อ่ารอบนี้เป็นเพราะอ่าคุณกำลังบอกว่ารอบที่แล้วเป็นความเชื่อจริงๆว่าจะทำได้ เพราะประวัติศาสตร์เคยบอกไว้
แล้วก็กระแสเวลานั้นเนี่ยมันชี้อย่างนั้นด้วย
แล้วก็ คือคู่ต่อสู้หลักคือรัฐบาลเดิม
ใช่ครับ
ถูกไหมแต่รอบนี้พูดณเวลานี้ยังไม่ถึงปีเจ็ดสิบยังไม่เลือกตั้งไม่กล้า
ครับ มันเป็นสามกลุ่มสามก๊กอย่างที่ผมบอก
อีกพรรคหนึ่งเขากล้านะ
ก็ไม่เป็นไร
ได้ยินใช่ไหม
ความกล้าเนี่ยไม่ได้เป็นสมบัติส่วนตัวของใครใครเลือกจะกล้าตอนไหนกล้าได้เลย
อ่ะคุณรู้สึกไงที่เขากล้า
ก็รับทราบ
รู้สึกยังไง
ก็ไม่ไม่มีความรู้สึกฮะเพราะว่าสิ่งที่ผมต้องรู้สึกคือรู้สึกกับภารกิจของพรรคเพื่อไทย
เขาบอกว่าเขาถูกสถานการณ์ดันหลังให้ต้องเกินครึ่งเท่านั้น
ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าถ้าถามว่าพรรคประชาชนจะจับมือกับ ก๊กไหนได้บ้าง
อืม
เขาตอบยาก เขาก็เลยไปตรงนั้นเพื่อไม่ต้องตอบคำถามนี้ ในระหว่างเดินทางไปถึงการเลือกตั้ง
ไม่มีทางเลือกอื่น
ครับ
เพื่อจะไม่ต้องตอบ
ใช่ครับ
แต่มันบอกว่าในความจริงเขาก็ไม่เขาก็รู้ว่าไม่มีทาง ไหม
ผมว่าเขาประเมินว่ายากมาก ผมคิดอย่างนั้นนะ
อันนี้เราวิเคราะห์กันแลกเปลี่ยนกันได้ไง
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะลึกๆคุณคิดว่าเขาประเมินเขารู้ตัว
ครับ
ว่าสองร้อยห้าสิบยากมาก
ผมเข้าใจว่าเขาประเมินแบบนั้นนะ แต่ว่าโดยยุทธวิธีทางการเมือง
อืม
ถ้าเขาประกาศว่าเขาได้ที่หนึ่งแน่ๆ
อืม
คำถามต่อมาแล้วคุณจะจับมือกับพรรคไหนได้บ้าง
อืม
ซึ่งมันจะไม่มีคำตอบ
อ่าคือถ้าเกิดไม่ถึงครึ่ง
ครับ
มันจะต้องตอบว่าคุณจะจับกับใคร
ถูกซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมพูดแล้วพูดอีกและยืนยันถึงวันนี้
ว่า
ว่ารัฐบาลรอบหน้ามันจะจับกันระหว่างสองในสามก๊กนี้แน่ๆ
โทษเพื่อไทยจะจับกับประชาชนได้เหรอ
ก็ไม่ทราบล่ะครับ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประชาชน คือสำหรับเพื่อไทยหรือว่ากลุ่มภูมิใจไทยกับพรรคร่วมรัฐบาลเดิมอื่นๆเนี่ย
อืม
เขาตอบง่ายไง ถ้าถ้าถามเพื่อไทยวันนี้เพื่อไทยก็จะบอกว่า
ใช่
โดยหลักการเราเป็นแกนนำรัฐบาลอยู่ณปัจจุบัน
อืม
เราก็ต้องพิจารณาที่พรรคร่วมรัฐบาลเดิมก่อนเหตุผลเพราะถ้าจะไปบอกว่าเราพร้อมจับมือกับฝ่ายค้านรัฐบาลแตกเลยนะครับ
อืม ใช่
เพราะตอนนี้ทำงานกันอยู่
อืม
ส่วนพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคอื่นๆที่เขาเคยร่วมกันมาเนี่ย
อืมอืม
เขาก็ประกาศว่าพรรคไหน มีนโยบายแก้หนึ่งหนึ่งสองเขาไม่ยุ่ง นี่เขาก็พูดของเขามาถูกไหมครับ
ไม่เอา เออ เออ
แต่ว่าพอไปถามพรรคประชาชนเนี่ยเขาจะตอบยาก คือมันจะเจอคำถามประเภทว่า
อืม
ประธานโทษนะฮะนี่นี่ไม่ได้พาดพิงนะครับเดี๋ยวดราม่ากันไปใหญ่ผมพยายามระมัดระวังเรื่องพวกนี้
เออ ไม่ไม่ ไม่ต้องระวังเอาเถอะ
<laughs> คือมันจะเจอมุมแบบว่าถ้าเพื่อไทยตระบัดสัตย์ วันนี้นะฮะ
เออ
แล้วเกิดประชาชนไปจับมือกับเพื่อไทยคราวหน้าประชาชนประบัติตระบัดสัตย์ด้วยไหม หรือมันจะเกิดคำถามว่า เมื่อ ภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติ ชาติไทยเท่าที่เห็นนะฮะ
เออ เออ
ประกาศว่าไม่มีวันจะจับมือกับพรรคการเมืองที่มีแนวทางแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
เกิดว่าประชาชนไปจับมือกับพรรคเหล่านี้ พรรคเหล่านี้ตระบัดสัตย์ไหม
อ่าหลังสุดเขาไม่ประกาศแล้วหนึ่งถึงสอง
ก็ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าบางท่านก็ยังยืนยันว่ายังเป็นแนวทางที่ทำได้ในระบบระบบสภาอยู่
อืม
ถูกไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่พูดเนี่ย เพื่อจะขยายภาพที่ผมเสนอกับพี่ยุทธและสังคมว่า พอ
อืม
ถึงการเลือกตั้งจริงๆเวลาจะต้องจับสองในสามเนี่ย
อืม อืม
พรรคไหน มันจะมีความยากง่ายยังไง
อืม
ในการจัดการทางการเมือง
ซึ่งพรรคประชาชนยากที่สุด
ผมว่ายากสุด
ถูกไหมฮะ
ถ้าถ้าไม่ยากที่สุดเราจะได้ยินคำตอบแล้ว
อืม
เพราะว่าพรรคประชาชนเขาเสนอแนวทางการเมืองแบบใหม่
อืม
เพราะฉะนั้นแนวทางการเมืองแบบใหม่การพูดอะไรให้ชัดเจนเด็ดขาดเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องหนึ่ง ที่ คนจำนวนหนึ่งคาดหวัง
เขาจับ
แต่เรื่องนี้เขาพูดให้ชัดให้ขาดไม่ได้หรอก
ถึงวันนั้นเขาอาจจะจับมือกับพลังประชารัฐก็ได้นะฝ่ายค้าน
ก็เป็นไปได้
อืม
ก็พลังประชารัฐก็เป็นพรรคการเมืองของพลเอกประวิตรอีก
แต่มันข้ามช่วงไปแล้ว
ก็
อ่าพลเอกประวิตรยังอยู่อีก
ผม ส่วนตัวผมไม่ได้มีปัญหาเลยก็สุดแท้แต่เขาจะอธิบาย
อ่าคุณกำลังบอกว่าเขาจะอ่าอันนี้เราวิเคราะห์กัน
ครับ
ก๊กนั้นเนี่ยที่สุดแล้วเขาจะไม่มีอะไรนอกจากการต้องพยายามมุ่งไปสู่ให้มันเกินครึ่งแต่ยาก
สถานการณ์เนี่ยพาเขาให้ต้องประกาศเป้าหมายแบบนั้น
แล้วถึงเวลาตั้งรัฐบาลถ้าต้องจับกับใครตอบยากหมดเลย
ตอบยากครับ
เพราะมันจะกลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมาย้อนเขาว่าตบัดสัตว์ไหม
ผมว่าสถานการณ์มันจะคล้ายๆกับเพื่อไทยอยู่บ้างในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
อืม
ครับก็คือจะต้องตอบคำถามแบบนี้ในเวทีดีเบตในเวทีสัมภาษณ์ต่างๆ
เอาที่พูดอย่างนี้อาจจะเป็นการดันให้เขายิ่งมีความมุมานะและสนับสนุนอาจจะต้องการที่จะไปสู่เป้าหมายนั้นนะเพราะเขาไม่มีทางเลือกอื่น
เขาไม่ต้องการแรงดันอะไรจากผมแล้วครับเขาทำเต็มที่อยู่แล้วเพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายก็เหมือนกับทุกพรรคทุกฝ่ายนั่นแหละครับ
<coughs> สามก๊กของคุณก็คือมันจะไม่มีก๊กไหนณเวลานี้ แม้กระทั่งอันนี้คุณวิเคราะห์
ครับ
แม้กระทั่งถึงเลือกตั้งปีเจ็ดสิบที่จะเกินครึ่งอ่ะ
ถ้าดูจากผลคะแนนนายกอบจ ผมว่าไม่มี
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอยู่อย่างนี้
ครับ
และที่คุณวิเคราะห์ต่อก็คือในแต่ละก๊ก ก็จะ ทุกก๊กอีกสองข้างเป็นศัตรูนั่นแหละ แต่มันจะพูดหรือไม่พูด
มันจะมีประโยชน์ร่วม
และการแข่งขันน่ะ
อ่าประโยชน์ร่วมทางการเมืองมันจะเป็นงูกินหางพิยุทธ
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้
อืม
เราเห็นอยู่แล้วเนี่ยในสภาเนี่ยบางเรื่องเนี่ยแกนนำรัฐบาลกับแกนนำฝ่ายค้านยกมือทางเดียวกัน
อืม
พรรคร่วมรัฐบาลสำคัญยกไปอีกทางนึง
อืม
มันเป็นอย่างนี้ฮะ
อืม
แล้วมันก็จะเกิดภาพแบบนี้ไปจนหมดวาระของรัฐบาล
อ่าแต่ว่าต้องยอมรับว่าณขณะนี้พรรคเพื่อไทยอาจจะเป็นลักษณะของโจโฉสักหน่อย
<laughs> ผมไม่สามารถจะเอาสามก๊กวรรณกรรม มาทาบกับสามก๊กทางการเมืองที่ผมอธิบาย เพียงแต่ว่าแล้วแต่แง่มุมใครจะเลือกใส่ความเป็นก๊กไหน ในวรรณกรรมเข้ากับการเมืองวันนี้
พรรคเพื่อไทยรู้ไหมว่าที่เขาเล่นงานพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวหรือการวิพากษ์วิจารณ์ มาจากก๊กไหนคุณแยกออกไหมตอนนี้
ตอนนี้มันมั่วไปหมดแล้วครับ
เอาถูกไหม
ครับ
อ่าคุณจะเห็นปรากฏการณ์ที่พรรคคุณโดนด่าเนี่ย
ฮะ
ในทางปฏิบัติก็คือมาจากฝั่งนี้เอาพูดตรงๆก็คือฝั่งส้ม
ครับ
กับฝั่งน้ำเงินน่ะ
ฮะ
คุณเห็นใช่ไหม
เห็น
อ่าคุณรู้ใช่ไหมว่าในทางลึก หรือในทางผู้สนับสนุน ใช่ไหม
ครับ
อ่าทุกวันนี้คุณก็โดนจากทั้งสองทาง
ก็เห็นอยู่ครับแต่ว่าบางทีหมัดที่ชกเข้ามาเนี่ยโดนเข้าไปแล้วเนี่ยไม่รู้หมัดจากใครแน่
อืม อืม
เพราะว่า <laughs> บางทีเนี่ย
เออ
มันเป็นหมัดเหมือนเหมือนกับที่เราเคยเจอตอนสู้กับประชาธิปัตย์
เออ
แต่ตอนนี้ประชาธิปัตย์เขาก็อยู่ในรัฐบาลแล้วก็บทบาทในเชิงคัดง้างกับพรรคเพื่อไทยน้อยลงไปมากแทบจะไม่เห็นเนี่ยนะฮะ
ไม่เหลือ ไม่เหลือแล้ว
เออแต่แปลกบาง
ยกเว้นแต่ตัวบุคคล
อ่าแต่แปลกบางทีเราเราโดนหมัดแบบเดียวกัน
แปลความสิ
ไม่รู้สิ
คืออะไรหมายถึงวิธีการแบบเดียวกันคือแนวคิดประชาธิปัตย์มันไปอยู่กับกลุ่มที่ต่อต้านคนอยู่ตอนนี้
ผมว่าปนปนกันน่ะทีนี้บางทีมันแยกยาก
คุณจะเรียกสลิมใช่ไหม
อย่าไปเรียกเขาขนาดนั้นเลยคนอื่นเขาเรียกกันเยอะแล้ว หมายถึงกลุ่มสลิมนะ
เออ
เออแต่ผมว่าคนที่เห็นต่างกันมากกว่าคือมันไม่ไม่ได้มีใครเป็นพระเอกไม่ได้มีใครเป็นผู้ร้ายสำหรับผมในทางการเมืองนะครับ และในทางการเมืองสามารถจะวิพากษ์วิจารณ์กันได้ โดยสร้างสรรค์ หรือโดยสีสันก็ตามแต่ว่าในที่สุดเนี่ย คำตอบสุดท้ายมันอยู่ที่ประชาชน
คือการเมืองก่อนจะถึงยุคนี้เนี่ยคือการเมืองสองฝ่าย
ครับ
อายุคหนึ่งเขาเรียกพรรคเทพพรรคมาร จำได้ไหม
ครับ
อ่าแล้วแต่ใครจะมองก็จะมีขั้วสองขั้วเลย ไอ้พรรคอีกกลุ่มหนึ่งก็คือรอดู อ่าถึงเวลาไปทางไหนเราก็ไปทางนั้น ถูกไหม
ครับ
อ่าแต่ตอนนี้มันเกิดสามอันขึ้นมา
ที่จริงตั้งแต่ไอ้คำว่าพรรคเทพพรรคมารยุคโน้นตอนนั้นผมอยู่ม.ปลายผมจำได้ ผมก็ไม่เชื่อ การเมืองแบบนั้นอยู่แล้วนะ คือผมไม่เชื่อว่าการเมืองเนี่ยมันจะดำสนิทกับขาวสนิท แล้วมันจะแยกกันขาดเป็นพระเอกเป็นผู้ร้ายเป็นเทพเป็นมารได้จริงๆก็ในเมื่อการเมืองเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ทำโดยมนุษย์ และในความเป็นมนุษย์ มันมีทุกเฉดสีอยู่ในตัวตน ผมเนี่ยตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยกล้าประกาศเลยนะครับว่าเป็นคนดีนี่ แต่ผมสู้หัวจนฝาเหมือนกันถ้าใครบอกว่าผมชั่ว ในขณะเดียวกันผมก็คิดว่ามนุษย์คนอื่นๆที่ใช้ชีวิตปกติหรือเข้ามาในการเมืองเนี่ย ก็มีลักษณะ คล้ายๆกัน ดังนั้นเมื่อธรรมชาติมนุษย์เป็นแบบนี้ ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าเมื่อมนุษย์เข้าไปทำงานการเมือง แล้วจะเกิดดำขาวจะเกิดเทพมารจะเกิดฝ่ายดีฝ่ายชั่ว ขึ้นมาอย่างเด็ดขาดร้อยเปอร์เซ็นต์